สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในรถ Toyota Hilux Vigo นะครับ เป็น Vigo แชมป์ตอนเดียว ก็เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า ยางยี่ห้อ maxxis นะครับ รุ่น AT980 เนี่ยนะฮะ มันบรรทุกหนักได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขับรถออกมาจากสวนนะบรรทุกปาล์มมาเต็มคันรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันนะว่าน้ำหนักสุทธิที่บรรทุกเนี่ยไม่รวมน้ำหนักรถนะฮะ มันประมาณเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำหนักรถแต่ละคันเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะเดี๋ยวผมจะหาทำเลดีๆจอดถ่าย ตัว ด้านหลังที่บรรทุกมานะว่า มัน มีภาระโหลดขนาดไหนนะครับ มัน ท้ายมันห้อยหน้ามันเพเยอขนาดไหนนะครับ คือสเปครถของผมเนี่ยเสริมแหนบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกเต็มที่เต็มพิกัดสุดๆเลยคือ3ตันนะ แต่ผมไม่เคยบรรทุกถึงเลย ตอนทำมาใหม่ๆเคยลองอยู่นะประมาณ2ตัน7 2ตัน8นะ ก็รู้สึกว่ามัน สูงนะครับ เพราะว่าปาล์มเนี่ย ถ้าจัดระเบียบในการวางไม่ดีเนี่ย มันจะมีความสูงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถ้าเป็นยางพาราเนี่ยทุกได้สบายนะถ้าเป็นยางพาราเพราะว่ามันแน่นนะยางพารามันแน่นแต่เวลาเข้าโค้งเนี่ย ผมว่าขับยากพอกันผมเลยเลือก เฉลี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยผมเลือกบรรทุกประมาณ 2.2 ถึง 2.4 ตัน ไม่เกินนี้นะปกติที่ผมขับอยู่ ก็ เราสามารถใช้ทำความเร็วในการวิ่งได้นะ ถ้าบรรทุกอยู่ประมาณเฉียด3ตันหรือว่าที่ผมเคยบรรทุกสูงสุดประมาณ2ตัน7 2ตัน8เนี่ย คือรถจะทำความเร็วไม่ได้เนี่ยจะต้องขับช้าแล้วก็ต้องคอยระมัดระวังเป็นพิเศษนะซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับน้ำหนักที่เพิ่มมาแค่ 300-400 กิโลกรัมนะ ซึ่ง จากสวนผมไปลานรับซื้อปาล์มน้ำมันเนี่ยมันก็ระยะทางไม่ได้ไกลมากนะก็ไม่ต้องเน้นปริมาณมากเท่าไหร่นะ ระยะทางจากสวนผมไปถึงลานรับซื้อปาล์มเนี่ยอยู่ประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะแล้วก็เป็นถนนนะครับถนนแบบนี้ถนนลาดยางตลอด มีขึ้นเขาชันไม่ถึงกับชันมากครับขึ้นเขานิดนึงนะ คือถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมทุก2ตัน7 2ตัน8นะคือผมขายอีกลานหนึ่งนะก็คือลานนั้นจะค่อนข้างไกลหน่อยก็เลยต้องเน้น ปริมาณหน่อยเพราะว่าบางครั้งบางคราวมันจะเหลือ เที่ยวสุดท้ายนิดหน่อยเงี้ยมันก็ไม่คุ้มนะสู้อัดไปตั้งแต่รอบแรกๆเลยน่าจะโอเคกว่านะ โอเคหน้าตรงนี้ มีไหลทางนิดๆนะเดี๋ยวผมจอดแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ดู ท้ายรถกันนิดนึงนะว่า บรรทุกมาประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ลืมเบรกมือนิดนึงนะลืม ดูแหนบกันนะฮะ คือยางรองแหนบเนี่ย ยันแหนบเลยนะฮะ เดี๋ยวมาที่ด้านหน้ามาดู ตัว กันกระแทกนะยังมีระยะห่างอยู่นิดนึงนะไม่ถึงกับเยอะมาก ก็คือมันสามารถยุบได้นิดนึงนะ อันนี้คือไม่ได้จัดให้แน่นมากนะ เพราะว่าผมบรรทุกประมาณนี้ก็โอเคแล้วประมาณ2 ตัน 4 2 ตัน 5นะ การขับรถก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะบรรทุกประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว มาดูลมยางกันนะฮะว่า ประมาณเท่าไหร่นะผมใส่ ล้อหลังเนี่ยผมใส่มา70 psi เนี่ยซึ่งตอนนี้มันมีความร้อนนะสะสมมันขึ้นมาเกินขึ้นมา73นะ อุณหภูมิยางตอนนี้นะครับอยู่ที่41เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆมันก็จะปรับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าอุณหภูมิมัน เยอะขึ้นความร้อนสะสมมันเยอะขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็คอยดูกันนะว่า ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงลานรับซื้อเนี่ยอีกประมาณ10 กิโลเมตร จะดูว่าอุณหภูมิมันจะไหลไปประมาณเท่าไหร่นะ ตอนนี้ช่วงเวลา ร้อนที่สุดของวันนะฮะ เที่ยงครึ่งนะครับ ร้อนมากลงไปนอกรถเมื่อกี้แป๊บเดียวเหงื่อไหลเลยนะ แป๊บเดียวจริงๆเมื่อกี้ลงไปเหงื่อออกเลย เข้ามาในรถเจอแอร์ช่ำๆก็ปรับตัวไม่ค่อยทันเหมือนกันนะ นี่ครับเส้นทางก็จะประมาณนี้นะก็คือปกติผมก็ขับเร็วไม่ได้อยู่แล้วนะ มันก็จะเป็นทางโค้งซะส่วนใหญ่แล้วก็มีผ่านชุมชนอะไรเงี้ยครับ วันนี้จะผมรู้สึกว่าอากาศจะร้อนมากนะนอกรถ นะครับจะสังเกตเห็นว่าเวลาผมขับเจอรอยต่อถนนหรือว่าถนนที่มันไม่เรียบเนี่ย รถมันจะมีการเด้งให้นิดนึงนะ จะสามารถเด้งได้อยู่เพราะว่าตัว ยางกันกระแทกที่คัสซียังไม่ถึงตัวคานตัวเพลานะ ถ้าบรรทุกเต็มพิกัดเนี่ยตัวนั้นน่าจะถึงเลย สำหรับการเสริมแหนบนะผมเสริมแหนบรู้สึกว่าจะฝั่งละ3แผ่นนะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คคู่หลังให้กระบอกมันใหญ่ขึ้นนะแต่ก็ทำมาน่าจะรู้สึกว่าน่าจะ 3-4 ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็ มันก็น่าจะเริ่มเสื่อมสมรรถภาพนะก็อาจจะต้องเปลี่ยนใกล้ๆจะต้องบูรณะช่วงล่างใหม่สักครั้งนะช่วงล่างด้านหลังนะ เพราะว่าด้านหน้าผมเพิ่งทำไปเมื่อปีที่แล้วนะ ช่วงล่างด้านหลังตอนนี้ก็รู้สึกว่าใกล้อายุที่จะต้อง บูรณะใหม่อีกสักรอบนะครับ ซึ่งตามความคิดผมก็เดี๋ยวลองถอด ชุด แหนบของตับหลังมาดูนะว่าสภาพเป็นยังไงนะถ้า สภาพไม่ไหวก็เปลี่ยนนะครับถ้าสภาพยังดีอยู่ ก็ออกมาทำความสะอาดอาจจะลงทาจะระวงจระบีไปให้มันมีเสียงดังนะแล้วก็เปลี่ยนโช้คคู่หลัง แล้วก็ตัวยางหูแหนบผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่มานะยางหูแหนบ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นาน ตอนแรกใช้ของยูริเทนนะยางหูแหนบใช้เป็นยูริเทน ไม่แน่ใจว่าที่อู่เขาเอาคุณภาพไม่ดีมาให้ผมหรือเปล่านะครับคือใช้ไม่นาน แตกเป็นเศษเสี้ยวไปชิ้นเล็กๆหมดเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ ไปเปลี่ยนมาใหม่นะ ยูริเทนเหมือนเดิมนะแต่เขาบอกว่า ดีขึ้นนะก็ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ใช้มาประมาณ น่าจะสัก 5-6 เดือนได้นะชุดใหม่ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนหลังปีใหม่ น่าจะประมาณ5 เดือนได้เนี่ย ก็ตอนนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่ก็น่า จะเป็นเกรดของงานยูริเทนมากกว่านะว่าชุดแรกเขาอาจจะมี เกรดที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะมาใส่ให้นะครับ ชุดหลังเขาก็คัดมาเพราะว่าผมใช้งานในการบรรทุกนะ เนี่ยนะครับตอนนี้อุณหภูมิลมยางยังอยู่ที่41อยู่นะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมาย คือข้อดีของต่างจังหวัดเนี่ย แดดมันร้อนก็จริงนะแต่รถมันเคลื่อนที่ได้ตลอดมันจะมีการระบายความร้อนจาก ลมที่มันพัดมา ปะทะกับตัว หน้ายางนะ มันก็สามารถช่วยลดอุณหภูมิลมยางได้นะระดับหนึ่ง ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมเคยเห็นนะรถติด ลมยางขึ้นไปถึง50กว่าองศาเลยนะผมเคยเจอนะ ในรถเก๋งด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่รถกระบะนะรถเก๋งด้วยซ้ำนะที่เคยเจอมา ขึ้นไป52ถึง53องศาที่ผมเคยเจอนะ แต่ด้านหน้าจะมีทางขึ้นเขานะไม่ชันมากนะ ผมก็จะขับปกติเลยนะครับไม่ได้เร่งไม่ได้พุ่งอะไรขึ้นไปมากมายก็คือขับเพื่อลอง สมรรถนะของเครื่องยนต์นะนี่ครับด้านหน้าเป็นเขาชันเลย ขับปกติขึ้นไปเลยครับรอบพันกว่าๆเนี่ย เหยียบขึ้นไปครับเกียร์3นะตอนนี้อยู่เกียร์3นะครับ เนี่ยเหยียบขึ้นไปได้เลย Hilux vigo นะ เครื่อง 3,000 VN Turbo นะ จริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนที่ขับรถไม่ชินอ่ะพอเจออาการรอบตกนิดนึงประมาณนี้ จะเปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับจะ turn เกียร์2แล้ว แต่ผมเนี่ยผมขับประจำนะคันนี้ผมก็เลยรู้ว่ามันตกมานิดนึงนะแต่พอเติมคันเร่งเนี่ยมันก็สามารถไปต่อได้นะเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยแรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำนะ รู้สึกว่าจะเป็น 1,400 รอบนะแรงบิดมาที่363 นิวตันเมตรนะที่ 1,400 รอบนะ ก็คือแรงบิดสูงสุดมาตั้งแต่ 1,400 รอบนะ แต่พอมาเจอทางลงตรงนี้ครับลงเขาก็ เข้าเกียร์2นะลากเกียร์ลงนิดนึงนะเพื่อความปลอดภัยจะใช้เบรกอย่างเดียว ก็ดูมันจะเสี่ยงเกินไปนะเพราะว่าตรงนี้มันมีทั้งลงเขาแล้วก็มีโค้งหักศอกเนี่ยด้านหน้าจะเป็นโค้งหักศอก คือตรงนี้เราจะตรงในกล้องมันอาจจะไม่ชันนะแต่คือความเป็นจริงน่ะหน้ามันทิ่มลงไปเลย แล้วก็มาเจอโค้งหักศอกนี่นะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าฝนตกๆอ่ะ ขากลับที่ผมขายปลามาน้ำมันจะไหลมาตามทางที่ผมขับอยู่ตอนนี้นะครับ น้ำจะไหลลงเขามาแล้วก็ รอบไหนที่เติมลมแข็งมากๆเนี่ย ขากลับเนี่ยล้อจะฟรีขึ้นเขาเป็นประจำนะแบบมันจะถลายไปเลยนะ ฟรีล้อหลังเนี่ยฟรีขึ้นไปเลยนะ ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะต้องคือ ลดความเร็วแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะเพราะว่าถ้า รถดีเซลเนี่ยแรงบิดมันเยอะแล้วก็ถ้าวิ่งรถเปล่าเนี่ยตัว ด้านท้ายของตัวรถเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเบานะฮะก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะ ใครที่ใช้รถกระบะ ในการขับรถเปล่าอยู่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ ลมยางถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยผมว่าก็ควรลดมันสักนิดนึงนะไม่ควรให้แข็งมากเกินนะ ขยัน เติมขยันปล่อยดีกว่าเติมทิ้งไว้แช่ไว้นะครับในครั้งที่บรรทุกแล้วก็ตอนวิ่งรถเปล่าไม่ได้ปล่อยออก บางครั้งแค่ เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุได้นะแล้วเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะก็ ฝากคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะสำหรับคนที่ใช้ในการบรรทุกนะครับ ท้องฟ้าที่ระนองครับสดใสมากนะช่วงนี้ ดูแบบดีมากนะครับ ผมก็ขับความเร็วอยู่ประมาณนี้นะไม่ได้ขับเร็วมากนะ ตอนนี้น้ำมันในถังเป็นไบโอดีเซล B10 นะครับ เป็นปั๊ม PT รถคันนี้หลังๆ ตั้งแต่เลิกใช้ V-Power เนี่ยก็ มาใช้ B100 นะพอตอนหลัง B100 ตั้งแต่ B100 เลิก หยุดจำหน่ายเนี่ย ผมก็มาสิงสถิตอยู่ที่ปั๊ม PT ซะส่วนใหญ่แทบจะ 100% นะครับเพราะว่า PT เขาขาย B20 แล้วก็ B10 แล้วมันอยู่ใกล้บ้านนะก็เลยได้ใช้ ตอนนี้ก็สะสมแต้มอยู่ ได้เยอะพอสมควรเดี๋ยวจะไปแลกของรางวัลทั้งนิดนึงนะ ช่วงนี้เห็นเขามีโปรโมชั่นแลกถังเก็บน้ำนะผมว่าจะแลกไว้ไป แคมปิ้งนิดนึงพวกถังเก็บน้ำนะ ครับปกติพอผมเจอแยกแล้วเลี้ยวมาเส้นนี้เนี่ยมันจะเป็นถนนที่ทำความเร็วได้ระดับหนึ่งนะประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังดีนะ แต่วันนี้ทุกมาน้ำหนักเยอะกว่าปกติ ก็คงไม่ได้ขับเร็วมากมาย ถ้าผมบรรทุกมา 2.2 ถึง 2.4 ตันแบบปกติเนี่ย ผมก็ขับ สบายๆนะวันนี้ผมว่าน่าจะ 2.2 อ่ะ 2.2 ตันอ่ะเกินแน่นอนนะตอนนี้ที่ขับมา เท่าที่จับความรู้สึกได้นะแต่ก็ไม่ขอ confirm นะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำหนักปาล์มเนี่ยมันเบาลงนะเบาลง น้ำหนักมันหายไปพอประมาณนะช่วงหน้าแล้งเนี่ย คือถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยทุกมาเต็มคันแบบเนี้ย2 ตัน 5เนี่ยเกินอยู่แล้วนะแต่ช่วงนี้ก็ ไม่กล้า confirm อะไรนะเดี๋ยวต้องลองตอนขึ้นชั่งอีกทีนึงนะว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตขับรถก่อนนะเดี๋ยว ใกล้ๆถึงลานเดี๋ยวมาต่ออีกนิดนึงนะ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงลานรับซื้อแล้วนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเรื่องลมยางนิดนึงนะ ที่ล้อหลังนะครับผมเติมไว้ตอนแรก70 psi เนี่ยตอนนี้ขยายมา มวลมันขยายมาเป็น77นะฮะ77 psi เลยนะ แล้วก็ที่ล้อหน้านะผมเติมไว้38ขึ้นมาแค่39นะ ในขณะที่อุณหภูมิลมยางทั้ง4ล้อเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ตัว ล้อหลังเนี่ยขยาย ตัวแรงดันลมยางเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะไปถึง7 psi นะผมเติมล้อคู่หลังเนี่ย70ตอนนี้ล้อหนึ่ง77นะครับล้อหนึ่ง75นะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นพอสมควรเลย แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเลี้ยวเข้าลานรับซื้อนะครับ แต่วันนี้ต้องดูก่อนนะว่า ต้องเอาหน้าเข้าหรือต้องถอยหลังเข้านะเพราะว่าเขาจะมีเครื่องชั่งอยู่แล้วก็มีลานรับซื้ออยู่ด้านในนะ ถึงแล้วนะครับ โอเคเอาหน้าเข้าได้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นตาชั่งนะครับ ขึ้นตาชั่งมาดูน้ำหนักกันนะ3 ตัน 8นะ ซึ่งผิดพลาดนะ น้ำหนักผมว่าผิดคาดนะ3840จริงๆถ้าเป็นปกติเนี่ย มันต้องไป4 ตัน 2นะตอนนี้38เนี่ยมันแค่ น้ำหนักรถมันก็ตัน 8แล้วนะ ซึ่งน้ำหนักที่บรรทุกมาแค่2 ตันเองนะ ซึ่งผิดคาดนะ ผิดคาดไปเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตอนออกนะว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ ลงปาล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักชั่งตอนออกกันนะว่า กี่กิโลนะเมื่อกี้ตอนเข้า 3,840 นะ เดี๋ยวเรามาดูตอนออกกันนะครับ นี่เลย 1,825 นะ ก็เท่ากับเมื่อกี้ที่ทุกมาก็2 ตัน กับอีก15 กิโลกรัม 2 ตันกับอีก15 กิโลกรัมเนี่ยถือว่าน้อยนะ ซึ่งแสดงว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วก็น้ำหนัก ปริมาณน้ำหนักปาล์มเนี่ย เบาลงพอสมควรนะ เบาลงพอสมควรนะซึ่งก็เกินคาดที่ผมคิดไว้นะผมคิดว่าตอนแรกคือ2 ตัน 4นะยังไงต้องถึงนะแต่นี่ คาดผิดคาดไป300 กิโลกรัม ถือว่าเยอะพอสมควรนะ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถ กลับบ้านกลับสวนก่อนนะเดี๋ยวไปทุกรอบต่อไปเดี๋ยวถึงสวนเดี๋ยวผมทำรีวิวตัวสเปคยางอีกทีหนึ่งนะซึ่งจริงๆผมเคยทำไปแล้วแต่มันนานแล้วนะอาจจะหาคลิปกันได้ยากนะแต่ผมตอนท้ายเดี๋ยวผมลงเกี่ยวกับรายละเอียดของสเปคยางที่ผมใช้อยู่ในตัว maxxis AT980 ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม โอเคครับผม มาดู ขนาดยางกันนะที่ผมใช้อยู่ นี่นะครับเป็นรูปโฉมของเจ้า maxxis นะครับ All Terrain AT980 นะฮะ นี่แนวรุ่น 980 นะผมใช้เป็นขนาด 235 75 R15 นะเป็นกระทะเดิมติดรถเนี่ย กระทะตัวนี้มีหน้ากว้าง 6 นิ้วนะครับนี่นะก็มีหน้ากว้าง 6 นิ้วบอกอยู่นะครับ ยางผลิตเมื่อปี 18 นะสัปดาห์ที่ 31 ก็ผมใส่ช่วงตุลา 18 นะ ตอนนี้ก็ประมาณปีครึ่งนะเกือบ2 ปีละใกล้2 ปีละ ดอกยางก็หายไปพอสมควรนะเนื่องจากช่วงหน้าฝนนะผมติดลมแล้วผมปั่นฟรีบ่อยในสวนเนี่ย แต่ถ้าพูดถึงก็ยังใช้ได้อยู่นะปีกว่าๆมาพูดถึงยางตัวนี้กันหน่อยนะเรื่องความคุ้มค่าผมว่า คุ้มค่าดีทีเดียวนะ ผมใช้ทั้งรถเปล่าทั้งบรรทุกเนี่ยไม่มีปัญหาทุกหนัก ไม่มีปัญหายางบวมยางระเบิดไม่มียังไม่เจอยังไม่รั่วนะครับ ยังไม่เคยเจอรอยรั่วซึมอะไรเลย ใช้มาจนใกล้จะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งแล้วนะก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะดอกยางก็ ถือว่าลุยได้ประมาณนึงเลยนะดอกยางแบบนี้นะ นี่นะตอนใหม่ๆเนี่ยมันหนามากนะ ตอนนี้มันก็บางลงไปเยอะแล้วนะ ซึ่งถือว่าใช้งานได้ดีนะ แล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนๆที่ใส่กระทะเดิมนะของ vigo นะพอใส่ยางตัวนี้ขนาดเท่าผมเนี่ย มันจะไม่ออกมานอกซุ้มนะมันจะอยู่ในซุ้มพอดี ก็จะไม่มีปัญหากับ ขนส่งนะไม่มีปัญหากับ เวลาเข้าด่านนะนี่นะ อยู่ในซุ้มพอดีเป๊ะเลยไม่มีล้นไม่มีอะไร ก็ใช้งานได้ดีคุ้มค่าดีนะเส้นหนึ่ง 2,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ยางตัวนี้เหมาะกับใครนะเหมาะกับคนที่ ใช้รถที่ ไม่ได้เน้นทางดำไม่ได้เน้นความนุ่มเงียบสักเท่าไหร่นะชอบ ทางลุยนิดๆหรือว่ามีอยู่ต่างจังหวัดไป ขับจอดตามงานวงงานวัดในที่ที่มันธุรกันดารนิดนึงนะก็สามารถไปได้นะ ถ้าคนที่เน้นยาง นุ่มเงียบนะผมแนะนำไปรุ่นอื่นเพราะว่าตัวนี้เนี่ย สักความเร็วประมาณ 80 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยเสียงจะเริ่มดังเข้ามาในห้องโดยสารแบบค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าคุณวิ่งไปถึง 120 130 กิโลเมตรเนี่ยเสียงดังมากเนี่ยเสียงในห้องโดยสารดังมากเสียงยางเนี่ยดังมากเลย ดังประมาณไหนนะดังประมาณถ้าผมเทียบนะประมาณขับรถเก๋งแล้วลูกปืนล้อแตกนะ โดยประมาณนะประมาณนั้นเลยดังค่อนข้างชัดนะ ไม่ว่าผมจะเติมลมอ่อนหรือว่าแข็งหรือว่าเติมลมที่แบบตามสเปคนะ ก็ผมรู้สึกว่าพอความเร็วเกิน120เนี่ย เกิน100อะไรกันเอาเกิน100ก็พอนะเกิน100ก็ดังแล้วนะ ซึ่งปกติเนี่ยผมขับคันนี้ผมไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นไงผมก็เลยอยู่กับมันได้แบบ happy ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าผมจะเปลี่ยนคู่หลังเป็นยาง mud terrain นะช่วงหน้าฝนที่จะถึงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าจะใช้ตัวไหนนะเดี๋ยวรอตัดสินใจทีหนึ่งด้วยทั้งเรื่องราคาแล้วก็เรื่อง ขนาดด้วยนะเพราะว่า ผมมีความคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นขนาด30นิ้วนะแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่ากลัวว่าตอนบรรทุกเต็มพิกัดเนี่ยมันจะติด ตัวบังโคลนหลังเนี่ย นี่235นะ235มันประมาณ28หรือ29นิ้วนะถ้าใส่30นิ้วเนี่ยแล้วยาง mud terrain นะมันจะดอกมันจะเป็นบั้งใหญ่ขึ้นมาอีก ก็ต้องลองเทียบดูนะว่า ใส่ได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะใส่ได้นะ น่าจะใส่ได้แต่อาจจะติดบังโคลนก็ ค่อยคิดอีกทีหนึ่งจังหวะนั้นนะ แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าใส่ได้นะไม่มีปัญหาอะไร โอเคนะครับวันนี้ก็ มารีวิวคลิปมาทำคลิปรีวิวตัวยาง Maxxis AT980 นะ สำหรับผมให้ว่ามันคุ้มค่านะ คุ้มค่าสำหรับการใช้งานแบบลุยๆนะ ใครใช้การใช้งานแบบอื่นก็ลองตัดสินใจดูนะเป็นตัวเลือกที่ดีเนื่องจากราคาค่อนข้างดีนะครับ สวัสดีครับ